นี่หยิบค่ะ แม่หนูแกะให้หน่อย
เอาเต้นเต้นเต้น แกะอะไรคะกินอะไร มือเปื้อนอะไรอ่ะ แกะได้ไหม ขนมอะไร ปีโป้กัมมี่ ใช่ไหม งับ
หมดอายุแล้วยัง
ยัง ตาวิวสวยจังเลยโอ้กระตายอยู่ไหนนี่
วัดผา
โอ้อยู่ที่วัด ว้าว สวยมาก เราจะไปเที่ยวกันนะ ไปค่ะ ไปพร้อมยัง
แม่เห็นขนมที่เราไปกินที่โรงแรม อันที่เค้กกุหลาบอันนั้นด้วยอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ที่โน่ไง
อืม
อืม สูงมากเลย
อยู่ตรงนั้นเห็นไหมน่ะ
เห็นสูงมากเลย
นั่นไง
อืม
เห็นไหม
ไป
ทำ
กินข้าวกัน ไปค่ะ เอานะคะหนึ่งสองสาม
เพื่อนๆคะอ่านว่าอะไรคะ
อ่านว่าที่ทำการไปรษณีย์โทรเลขเขาค้อค่ะ
ถูกต้องค่ะ อันนี้คือตัวอะไรคะ
ตัวอะไรอะคะ
ไอ
ตัวอะไร ตัวอะไรนี่
คือตัว
นออะไรคะ เนน
นอนเนน
นอเนน <laughs> โอเค
อันนี้คือยอยักษ์ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือยอยักษ์อันนี้คือ รอเรือ อันนี้คือปอปลาค่ะ ส่วนอันนี้คือสระอาอันนี้กอไก่
อือหือ
อันนี้ก็สระอาเหมือนกันค่ะ
อุ้ยเก่งอ่ะ แล้วข้างบนนอเนนล่ะคะ ตัวอะไรคะข้างบนนอเนนอ่ะ
ข้างบนนอนเนนเหรอ
อืม
เป็นสระอีค่ะ
สระอี โอ้โห เก่ง จำได้จำได้
สอนครั้งเดียว
สอนรอบเดียวเก่งเลย ไปเรียนตอนไหน
ถ้าเราสอดไปเลยแล้วมันเข้าไม่ได้มันจะไหลลงนะสิพ่อ พ่อมันจะไหลลงอ่ะ พ่อ มันจะไหลลงเหรอนี่มันไหลลง
หนึ่งสองสาม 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 <laughs> ให้
ใส่ แล้วก็ใส่
หนึ่ง
สอง
ค่ะก็ตาเดิน อือหือ สนุกเฉยเลยอืม
ถ้าเวียนหัวต้องหมุนกลับหลัง
<chuckles> อืม ไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ <chuckles> เต้นท่าอะไร <chuckles>
แม่อยากได้เนี่ย
ไหนคะ
อยากได้ของเล่น อยากได้ของเล่นอันนี้
โทรศัพท์เหรอคะ
มันคืออะไร
โทรศัพท์ค่ะ
เอาอยากได้
โทรศัพท์นะคะ
แล้วมันใส่ถ่านไหมอ่ะ
ไม่ใส่หรอกมั้งแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน กุ้งกิ้งเรียกมา เอาใส่ถ่านไม่ใช่ไม่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
ไม่อยาก
ของกุ้งกิ้งไม่ได้โทรศัพท์เหรอคะ เอาตัวนี้นะ
แต่ว่าไม่อยากใส่
เออไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่ไม่เป็นไร
ถ่าน แต่ แม่ต้องมอง
แต่ตามพี่เขา
ก็ตาอยากใส่เองแต่ก็ตาอยากใส่เองอ่ะ
อืม โอเค เอานี้นะ โอเคแล้วนะพอละ
อยากใส่เอง
โอเคค่ะ
ว่ายังไงหรอ
คุยกับใครนะ
ตา
เธอจับไว้ก่อน อย่าเพิ่
<chuckles>
ตา
งคุยกับตาตาแป๊บนึงนะตา ตาแป๊บนึงยายแป๊บนึง แกตาเล่นอันนี้อยู่
อ่ะ
เธอโทรศัพท์หายายกับตาเหรอ
ใช่
เดี๋ยว
อืม
แป๊บนึงนะตานะยายนะ
วางสายปิดเลย
ยายกุหลาบแป๊บนึง
ไม่ได้
เอา
ปิดปิด
ปิดโทรศัพท์ก่อน
ปิดเป็นหน้าเลย
ติด โอเคโอเค วางแล้ววางแล้ว